ล่าสุดเวียดนามยังไม่ส่งรายชื่อชิงแชมป์โลกเลยทุกคน ตอนเนี้ยแต่ละทีมแต่ละทีมเนี่ยนอกจากทยอยเดินทางมาในประเทศไทยแล้วนะคะ ก็ส่งรายชื่อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบทั้ง32 ทีมทุกคนเหลือแต่เวียดนามเท่านั้น ก็แปลว่าไทยก็ส่งแล้วเหมือนกัน แต่ยังไม่ประกาศนะคะ เห็นพี่ออสบอกว่าจะประกาศโน่นเลย เดี๋ยวหลังจากที่แมตช์เชื่อมสัมพันธ์ 50 ปีระหว่างไทยกับจีนก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวถึงจะประกาศนะทุกคนนะคะ ของเราเนี่ยส่งแล้วแต่ไม่ประกาศ ของเขาเนี่ยยังไม่ส่งแล้วก็ยังไม่ประกาศด้วย ก็รอลุ้นนะคะ หรือไม่เขาก็อาจจะรอหลังจากอุ่นเครื่องกับเคนยาใครได้ข่าวบ้างอะ่ะเขาไม่มีรอบอุ่นเครื่องกับเคนยานะ จริง ตั้งแต่เมื่อวานอ่ะทุ่มหนึ่งอ่ะ16อ่ะ ก็พี่โจเดี๋ยวไปสืบข่าวมาให้นะทุกคน แถมดราม่าอุ่นเครื่องด้วย บอกว่าอุ่นเครื่องเนี่ยไม่มีทีมไหนบนโลกใบนี้เขาทำกันนะที่เชิญทีมที่อยู่สายเดียวกับตัวเองเนี่ยมาอุ่นเครื่องอ่ะคิดดูทุกคน เขาก็คงคิดว่าเหมือนแบบเขาอยู่เหนือเนสหนึ่งกับสาวเคนยาอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรยังไง หรือโดนกระแสแรงก็เลยไม่จัดและทั้งที่ทุกทีมเนี่ยเดินทางถึงเวียดนามแล้วด้วยอ่ะนะ ก็ติดตามดูข่าวต่อไป รอชมรอชมเจโด